เมื่อมีผู้ร้องเรียนไปที่ท่านผบ.ตร.เราเป็นตำรวจนะเป็นองค์กรหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมสามารถตรวจสอบได้การตรวจสอบมันเป็นเรื่องดีฮะก็ทำให้สังคมเนี่ยคลายสงสัย อย่างนี้ฮะ ผมกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมเนี่ยรับราชการมาเป็นเวลานานนะครับจนปัจจุบันตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการนะครับ ไม่เคยมีเรื่องด่างพร้อยทุจริตคอร์รัปชันนะฮะ ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและดูแลรับใช้พี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับ การสืบสวนสอบสวนคดี ทุกคดีนะฮะต้องทำการสืบสวนสอบสวนไปตามพยานหลักฐานและการแสวงหา พยานหลักฐานมีพยานบุคคลพยานแวดล้อมพยานผู้ชำนาญการทั้งหลาย นะครับและวัตถุพยาน ก็ต้องทำการดำเนินการไปโดยรอบคอบนะครับ การตรวจสอบเป็นเรื่องดีนะฮะ เพราะทำให้สังคม คลายสงสัย นะครับประชาชนคลายสงสัยได้นะครับ องค์ ตำรวจเป็นองค์กรหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมนะฮะที่สามารถตรวจสอบได้ นะครับ สังคมก็จะได้เกิดความมั่นใจ นะครับแล้วก็ มีความเชื่อมั่น ในการ ทำงานในวิชาชีพของตำรวจมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายผมก็ขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนได้ว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับ เราจะเอาตามความ เข้าใจไม่ได้นะครับเราต้องดำเนินการไปตามพยานหลักฐาน มีพยานบุคคลวัตถุพยาน นะครับและพยานแวดล้อมต่างๆโดยเฉพาะในคดีนี้เนี่ย ต้องฟัง ความเห็นของแพทย์ ผู้ ตรวจพิสูจน์ศพอันนี้เป็นหลักนะครับ
หมายถึงเรายินดีที่จะให้ตรวจสอบอยู่แล้วถูกไหมคะ
เมื่อมีผู้ร้องเรียนไปที่ท่านผบ.ตร.นะครับเป็นกระบวนการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วครับก็ที่ผมนำเรียนว่า
ค่ะ
เราเป็นตำรวจนะครับเป็นองค์กรหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมสามารถตรวจสอบได้นะครับ ก็เป็นขั้นตอนจาก เมื่อรับเรื่องแล้วก็ต้องส่งให้ผู้มีอำนาจในการตรวจสอบนะครับก็เป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
มีการกำหนดวันให้เราเข้าไปชี้แจงวันไหนยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีการสอบ ท่านผู้กำกับเมือง นะครับ
ตัวท่านเองจะเข้าไปชี้แจงหรือว่าจะส่งเป็นเอกสาร ให้ข้อมูลไปฮะ
อันนี้แล้วแต่ผู้เกี่ยวข้องนะฮะครับ
ไม่สำหรับตัวท่านเองนะฮะ
ได้หมดเลยฮะ จะมา เป็นเรื่องของทางจเรนะครับ ครับผมได้หมดฮะ
ครับแล้วอย่างนี้ท่านรู้สึกกังวลไหมหรือว่าทำให้ท่านเสียกำลังใจไหมกับการที่ท่านทำงานมาทั้งชีวิตแล้วต้องมาโดนตั้งกรรมการสอบในส่วนตรงนี้
ไม่กังวลนะฮะก็ผมนำเรียนเมื่อสักครู่แล้วว่าตำรวจเราเป็นองค์กรหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมที่สามารถตรวจสอบได้ ก็ทำให้การตรวจสอบมันเป็นเรื่องดีฮะก็ทำให้สังคมเนี่ยคลายสงสัยนะครับการสืบสวนสอบสวนคดีทุกคดีฮะ เอาตามความคิดไม่ได้ฮะ ทางผมเนี่ยก็มั่นใจ คณะทำงาน ทุกคนนะฮะก็ทำงานด้วยความมั่นใจในการดำเนินคดีนะฮะเราตามไปตามกรอบของกฎหมายและระเบียบที่กำหนดนะครับ การรวบรวมพยานหลักฐานเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วการสอดแสวงหาพยานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลพยานวัตถุต่างๆก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเพื่อรวบรวม สำนวนนี้สั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการ ไม่เสียกำลังใจอะไรครับ
ส่วนประเด็นที่ทางคุณอัจฉริยะสงสัยเนี่ยโดยเฉพาะ 4-5 ประเด็นที่ มีมาในหนังสือนะตรงนี้เราสามารถชี้แจงได้ไหมโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการชันสูตรศพคดีเรื่องของไอ้ข้อเท็จจริง
ชี้แจงได้หมดนะฮะทุกอย่างอยู่ในสำนวนหมดแล้วครับครับครับ
ยืนยันว่ามันอยู่หมดไม่ว่าจะเป็นตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ
ครับ ตรงเนี้ยอยู่ในสำนวนท่านเดี๋ยว กระบวนการของท่านอัยการก็จะทำความเห็นไปนะ ครับผมยืนยันว่าทุกอย่างทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องครบถ้วน
การที่เรามั่นใจตรงนี้ฮะเราสุดท้ายแล้วหากผลตำรวจไม่มีความผิดหรือว่าไม่บกพร่องเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะดำเนินคดี กับผู้ที่กล่าวหาได้ไหมท่าน
ถ้าผลมาออกมาถูกต้องผมถูกต้องคณะทำงานไม่มีความผิดนะ ฝากพี่ช่วยไปถามเขาด้วยนะฮะว่าเขาจะพูดยังไงกับสังคม ครับ
จะมีการเตรียมที่จะฟ้องกลับไหมคะ
อันนี้ ยังไม่ขอพูดตอนนี้นะครับครับ
ค่ะ
ครับ